แต่ของก็บ่ได้ว่าสิอันนี้ดอกแต่ว่าหมายถึงว่าดัดนิสัยให้รู้ว่าคนนี้น่ะเฮ็ดบ่ดีประมาณนี้นะ
แม่น
อันหนูสิให้ฟังเขาน่ะ เป็นคนที่แบบว่ามักลักของคนอยู่แถวบ้าน
อืม
ลักหมดแล้วอิหยังก็ลักพ่อแม่ก็รู้แล้วเขาก็เลยแบบว่ากลายเป็นเรื่องธรรมดานะ
โรคจิต
อืมกลายเป็นแบบว่า
เห็นแล้วอยากได้
กลายเป็นเรื่องธรรมดาไปเลยนะสำหรับครอบครัวเขาแต่เฮานั่นดีเนาะ ก็มานั่งนี้เทื่อแรกเพิ่นขี่มอเตอร์ไซค์มานี่หนูก็สะพานเขาว่า
อืม
อืมอันนี้
เป็นบอนบอนสี
จ้ะ
เขาปลูกไอ้เฮิงแล้วบ่
ก็ประมาณเกือบสองเดือนค่ะ
อืม
เพิ่นแบบว่าไปเฮ็ดงานปูนซีเมนต์แล้วเพิ่นก็แวะเห็นข้างทางก็ซื้อมาฝากน้าเห็นว่าน้ามัก
อืม
ก็ซื้อมาคู่กันแล้วก็เสียบนำกันจังซี้แหละ แม่หนูแล้วมาปลูกต้นไม้
แม่น
<laughs> เขาปลูกมันพูดพูดแล้วปลูกจะบ่มีหม้องปลูกฮอดข้างเรือนพู้นแล้วปลูก แล้วเรามาปลูกต้นไม้เจ้าของน่ะบ่อยู่เจ้าของน่ะเมือเกี่ยวข้าวแม่หนูน่ะ หนูก็เฮ็ดเวียกแล่นลงไปลงมาเราก็บ่ได้สังเกตเนาะ เอาไล่บ่ อันใดของเรา มันก็เป็นตาย้านเนาะเอ้ยเนาะ นี่นี่ อนาจารนั่นแหละมันบอก
อันอันส่งให้พี่เห็นเด้อ
มันสิแคป
บ้านหนองแคน
แค่หน้าจานเทง
เอาสิอันตรายต่อเขาเนาะเขาสิผิดกันนะ
อืม
หนูก็เลยนี่เด้นี่มันบอกว่าเราอยู่หนองแคนมันว่าหนองแคนอยู่ไสหนูยังบ่รู้จักเลย หนูบ่เคยไปไส
เราบ่ต้องบอกเราบ่ต้องบอกชื่อเขา
อืมบ่ต้องบอกคือว่ามีพบเบาะแสว่ามีที่เอา
บ่ต้องบอกชื่อเขา อืม
ได้บ่
มันเป็นแค่ประกอบซื่อๆ ป่ะรบกวนน้องมัน
สร้างเรือนหลังใหม่ก็ดีแล้วไม่ใหญ่ <laughs> แต่เป็นเรือนหลังหาหาอย่างของเขา สี่โต อันนี้นี่คือมองนี้มานี่สุดพูน
อืม
แล้วก็อันพูนก็คือซองเรือนหลังนั้นอันนี้ก็ซองข้างบ้านแล้วก็ต้นนี้ข้างในก็ซองลง